ชื่ออะไรครับ ชื่อคุณเทียน คุณเทียนนะครับ
루티엔
ครับ คุณคิดว่าคุณจะปาโดนไหมครับ
루티엔
ปาโดนเบ้าสิครับอย่าปาโดนคุณเทียน
아,
แม่คุณนี่ก็ตลกจริงๆเลย
아, ทำเต็มผมจะทำเต็มที่
พร้อมนะครับ ลูกใหญ่เลย นะครับอยากจะบอกอะไรคิวยอนก่อนไหมครับ
ช่วยให้โดนทีนะคะ
ฟังแล้วมันดูประหลาดประหลาด ฟังแล้วมันแปลกๆคิวยอนช่วยให้โดนทีเถอะค่ะ ผมรู้สึกประหลาดใจพร้อมนะครับ
준비. ยืนที่ไหนกันอ่ะ
ครับ ครับพร้อมไหม
준비.
พร้อมแล้ว1 2 3
셋. 셋. 둘, 셋.
คิวยอนครับผม
잠깐만, 잠깐만.
ตอนนี้น้องปวดฉี่แล้วครับผม
지금 빨리 화장실 가야 된대요. 빨리 던져달래요.
นะนานหน่อย แสดงว่าคำว่าคิยอน ช่วยโดนทีเถอะค่ะไม่เด็ดพอ มันเลยไม่โดน
십 년 동안 운동을 안 해가지고.
นะฮะตกรอบแล้วนะครับเชิญเลยนะครับ
죄 송합니다. 탈락입니 다.
นะครับ กลับบ้านแล้วครับ
집에 가셔야 돼요, 이제.
ครับ กลับบ้านเลย
그냥 바로 가는 거 예요.
คนต่อไปครับนะฮะ
다음.
ครับ ในชีวิตเราจะได้เป็นสาวน้อยสักกี่ครั้ง แล้วเราได้เป็นสาวน้อยในมือของคิยอนด้วย <laughs> ชื่ออะไรครับ
ชื่อเต๋าค่ะ
คุณเต๋าคุณเต๋าอยากจะพูดอะไรกับคิยอนไหมครับ
รักนะคะ
เราก็เหมือนกัน
พร้อม
준비.
하나 둘 셋เอ้ย โอ้โห กองเชียร์คุณเยอะเลย เฮ้ยเหล็กหักอ่ะ เฮ้ย เฮ้ยเหล็กหัก ครับผม เหล็กหัก
선생님 많이 부서진 거 아니에요?
ตอนแรกเราตื่นเต้นกับคิวยอนที่ปาไม่โดนตอนนี้เราตื่นเต้นกับเหล็กเนี่ยฮะ ครับผม โอเคนะฮะเราซ่อมเรียบร้อยครับ มันต้องเอานี้ลงก่อนนะฮะโอเคไปป้าป้า คนต่อไปครับเชิญครับ
다음 분.
ซ้อมอยู่ซ้อม10 ปีของคุณไง คุณไม่ได้เล่นมา 10 ปีไง
10 년 동안 운동 을 안 해가 지고.
นะแต่ยังเก่งอยู่นะ
그래도 잘하고 있어요. 잘하는 거 예요.
ดูจากท่าแล้วรู้เลยว่าเก่ง
포즈 보니까 운동 잘하는 것 같아요.
แต่แค่ไม่ได้เล่นนาน
근 데 오랫동안 안 해가지고.
คือผมรู้เลยว่า ถ้าเมื่อ10 ปีที่แล้วโดนทุกลูก
만약 10년 전에 다 맞췄을 것 같아요.
แต่นี่มันคือปีนี้ไง
에, 하필이면 10년이 지나가지고.
ใช่ใช่
ใช่ใช่ใช่ โอเค เดี๋ยวเรามาดูลูกที่3ครับ
자,
ปาโดนปั๊บเข้ารอบเลยชื่ออะไรครับ
바로 던지면 이제 바로
นุ่นครับอยากพูดอะไรคิยอนครับ
เอาแรง
เฮ้ย เฮ้ย ประโยคนี้มันยังไงวะเนี่ย คิยอน เอาแรงๆ พร้อม
준비.
เล็ก
ฮานาซูเซต ผมถามเอลไทยอย่างนี้ดีกว่า
네.
14 คนคุณคิดว่าคิวยอนปาโดนกี่คน
14명에서 몇 명이나 통과할 것 같냐니까 한 명도 없대 요.
ดูเอลไทยทุกคนบอกคุณปาไม่โดนอ่ะ
다 탈락할 것 같대요. ไม่ใช่
ใครคิดว่าปาโดนคนหนึ่ง
한 명, 한 명, 한 명 맞출 것 같다.
ใครคิดว่าปาโดน5 คน
다섯 명.
มีคนคิดว่าคุณปาไม่โดนเยอะนะเนี่ย
대부분이 다 탈락할 것 같다고.
คนต่อไป นะฮะ เจอเลยนะครับ ถ้าไม่โดนหลุดเลยแย่เลยนะฮะ
자,
ถ้าเอางี้ถ้ารอบแรก14 คนคุณปาไม่โดนเลยเดี๋ยวรอบหน้าผมปรับให้มันใกล้ขึ้น อ๋อ โอเค
Yes.
รอบหน้าจะปาตรงนี้ <laughs> รอเลยพร้อม ฮานาซูเซ็ต เฮ้ย อ๋อ หลายๆปีที่ผ่านมาคุณแกล้งผมว่าเยอะ <laughs> ปีนี้คุณพลาดแล้วแหละนะไม่โดนเลยคนต่อไปครับ นะ ฮะ เฮ้ย เฮ้ย ผมเชื่อมั่นในตัวคุณ
믿어요, 규현 씨. 믿 어요.
คิวยอน strong
잘할 수 있어요.
strong นะฮะ อ๋อ โอเคพร้อมคนต่อไปของเรา
준비.
เอากองเชียร์ส่งเสียงเร็ว ยังไม่ทิ้งเมื่อ10 ปีที่แล้ว
10년 전에 그 실력이 그대로예요.
นี่คือฟอร์มของคุณ
아, 일부러 못 한 척 하다 가.
이 느낌 이에요.
นี่แหละ นี่แหละฝีมือ
ได้ อ๋อผมรู้แล้วเมื่อกี้5ลูกแรกเนี่ยไม่มีกองเชียร์
아, 아까 응원을 안 해줘서 팬분들이, 그쵸? 아까는 응원했죠.
ลูกนี้มีกองเชียร์ปุ๊บเต็มเป้าเลย
응 원을 막 크게 해주니까 힘이 났군요.
แต่ลูกต่อไปไม่ต้องกรี๊ดนะเผื่อไว้ก่อน
그 다음 거는 아직 응원 안 하는 걸로.
โอเคพร้อม เริ่มแม่นแล้วเริ่มแม่นแล้วห้าสี่เซต เอ้ย ผิดหวังผิดหวังคนต่อไป
다음.
นะฮะ ตอนนี้มีคนเดียวแล้ว นะฮะ เอาแบบสองลูกพร้อมกันเลยไหม
두 개 같이 던지면 어떨까요? 두 공을. 아, 마이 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 마이.
ลูกเดียวพร้อม หนึ่งสองสาม เหมือนคุณกำลังได้แชมป์อ่ะ
완전 챔피언 된 것처럼.
ครับผมแต่เมื่อกี้เราดูดีๆคือคิวยอนไม่ได้โกงนะไม่เลยเส้น
그냥 반칙한 거 아니에요. 반칙 아 니었 어요.
แค่ไม่เลยเส้นแค่เขย่งไปเฉยๆนะฮะ
그냥 조금 앞으로 몸을 했을 뿐 이지.
โอเค พร้อมนะฮะ โหนี่จะครบแล้วนะ
준비.
พร้อม หน้าสื่อเส้น โอ้ โอเคนะฮะ โอ้ใจเย็นครับใจเย็น ครับ โอเคนะฮะคนต่อไปครับเชิญครับ จังหวะมันตกนี่มันใจหายแวบเลยนะ แบบอึ้ง เหมือนนอนอยู่แล้วตกหลุมอากาศอ่ะอึ้ง นะตกใจตกใจ ฮะ คุณเชื่อไหมถ้าเกิดคุณขึ้นไปนั่งนะโหเอวเอาลูกบอลมาเพียบเลยอ่ะ
만약에 규현 씨 여기 앉아있으면 공 하나씩 다 들고 올 거라고.
เพราะทุกคนรักคุณมาก
다 너무 사랑해서.
예.
แล้ว
<laughs>
อ้าวพร้อม
준 비.
1 2 3
하나, 둘, 셋.
โอ้โห เราเริ่มได้เห็นฟอร์มของ10 ปีที่แล้วแล้ว นี่คือฟอร์มของ10 ปีที่แล้ว
십 년 전에 실력이 나오고 있어요.
아,잘
ลูกแรกๆคือยังไม่ได้วอร์มกล้ามเนื้อไง
아까는 이게
นะฮะ
적응이 안 돼서
사실 야구 선수를 할까 생각하고 있었어요.
ตอนแรกอะเขาเคยคิดตอนเด็กๆอะโหยเป็นนักเบสบอลดีไหม
อ๋อ พอปาโดนไป3 ลูกนักเบสบอลก็มาด้วย
겨 우 세 번 맞췄다고, 겨우 세 번 맞췄다고 야구 선수가 나와요.
แล้ว เดี๋ยวได้เหลือกี่คน นะครับ เราจะหาทั้งหมด7ผู้โชคดีนะฮะ เดี๋ยวที่เหลือให้อุณออกมาได้ไม่ต้องปาแล้วนะแต่เดี๋ยวเอาให้ครบ14 คนแรกก่อนทุกคนจะได้มีสิทธิ์ปาเหมือนกันนะฮะมีคำถามว่า คนด้านหลังจะทำยังไง ไม่ต้องกลัวเดี๋ยวพี่ save พี่จะให้นั่งเก้าอี้ข้างล่างแล้วให้ปาเปล่า พี่ไม่ได้ save น้องพี่ save ของพี่ พี่ล้อเล่นพี่ล้อเล่นพี่กลัวเป็นอันตราย พี่กลัวเป็นอันตรายพร้อมนะ ครับผม
준비. ทำไมพูดแบบนั้นกับเอลไฮ
ผมล้อเล่นครับคุณจียอน
장 난이었대요. 장난이었대요.
โอเคอ่ะพร้อม 5 4 7อุ้ย มันโดนอ่ะ
맞았는데
แต่มันไม่ร่วงอ่ะ
근데 안 떨어졌어요.
ยังไงดีอ่ะ
어떡해요?
ตามกฎคือ ไม่ได้ ตามกฎคือไม่ได้นะฮะ
떨어 져야 이게 통과 거든 요.
ต้องล่วง ต้องล่วง
세게 던 졌어야 되는데.
นะฮะ หน้าคุณเหมือนจะร้องไห้เลย
왜 울 것 같아요, 표정 이.
คุณเสียใจผมรู้
너 무, 예, 아쉽 죠.
นะฮะไม่ให้แล้วนะฮะเชิญลงเลยนะครับ
다 음.
ทีมงานบอกมา ไม่ได้เกี่ยวกับพี่เลย ครับสองคนสุดท้ายครับ น้ำหนักไม่ได้เราจะนั่งตรงนี้ครับ แล้วคุณปาให้โดนหรือเปล่า
일단은 저걸 맞춰야 돼요, 일단은.
ผมเชื่อว่าถ้าผมขึ้นไปนั่งแทนคุณปาโดนแน่นอน เพราะฉะนั้นไม่เอา
준비.
하나 둘 셋 โอ้อ๋อแหมเจรีบยิ่งมานั่งเลยนะ
더
เจรีบมานั่งรอนะพร้อม하나 둘 셋 โดนโอเคครับ กินเลยกินเลยเฮ้ยมันต้องอย่างนี้ดิ
이래야죠.
มันต้องอย่างนี้ดิกินนั่นแล้วโอ้คุณคือเทพเจ้าปาบอลจริงๆนะฮะเราได้มา5คนเลยนะครับ
격자 다섯 분이 지금 통과하셔서 위에 계세요.
นะเดี๋ยวเชิญคุณคิวด้านหน้าก่อน
좀 앞으로 모실게요.
4 นาทีในการทำตกแต่งกระทงของตัวเองให้สวยที่สุดแล้วมั่นใจว่าจะชนะนะฮะพร้อมไหมครับคิยอนจะแต่งไปด้วยพร้อมๆกันถ้าพร้อมแล้วเริ่มได้เลยครับ4 นาทีครับเชิญครับตกแต่งให้สวยงามครับคุณก็เป็นนักประดิษฐ์ประดอยใช่ไหมครับ
예술가시잖아요, 그쵸?
อ๋อคุณทำสวยมากเลยนะครับ
엄청 잘 꾸몄어요.
제가 한 거예요.
ผมทำเอง
ใช่ใช่เอ้าลืมมันเป็นกระทงที่มีดีไซน์
완전 디자인적인.
ใช่ใช่
ใช่ใช่ใช่
ต้องเอาผมออกค่ะ
เออไม่ต้อง
ต้องใส่ผมด้วย
ไม่ต้อง ไม่ต้องก็ได้
안 해도 돼 요.
โอ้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 
소소
โอ้บอกตามตรงว่าคุณเป็นคนไทยมาครึ่งหนึ่งแล้วนะครับ
진짜 반은 태국 사람이에요, 완전.
คุณใส่ผมตัวเองลงไปด้วยอ่ะ
เขาใส่ไปแล้วค่ะจริงๆ
โอ้ เพราะฉะนั้นคนที่ได้ลอยคิยอนขอดีๆนะอธิษฐานดีๆผมว่าเดี๋ยวจะคงไม่มีเด็กเก็บเหรียญอะมีแต่เด็กเก็บผม